ชีต้าหยิบไปเยอะๆเลยนะน้องรัก
จัดไป
เฮ้ย เมื่อกี้ซองขนมมันตกตรงนี้นี่หว่า แล้วมันหายไปไหนวะ หายไปไหนวะเนี่ย อยู่ไหนวะ อะไรวะ เมื่อกี้มันก็หล่นตรงนี้นี่นา
นี่ หยุดเลยนะทั้งคู่ มีใครในนี้หยิบสินค้าไปโดยไม่จ่ายหรือเปล่า
นี่จะบ้าเหรอ ใครจะไปทำแบบนั้นยะ
ฉันก็เปล่านะคะ สัญญาณการขโมยของคุณอะเสียหรือเปล่า
ไม่มีทางอ่ะ
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้เอาไปอ่ะ
ส่วนคุณอ่ะ เปิดกระเป๋าให้ผมดูหน่อย แล้วก็หมุนตัวให้ผมดูด้วย
อ้าว
คุณ คุณมีซองขนมติดอยู่ที่เสื้อนี่
นั่นไง ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่ได้ขโมย นี่เฮียเลี้ยงขนมยังไงอะฮะ ให้ซองขนมเนี่ยมาติดข้างหลังเสื้อลูกค้าได้ฮะเฮีย
เออคือผมต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะครับ เชิญคุณลูกค้ากลับบ้านได้เลยครับ
พอแล้ว ออกมาได้แล้ว ชีต้าเดี๋ยวเก็บของเสร็จแล้วเนี่ยชีต้ากลับไปก่อนเลยนะ
อ้าว แล้วพี่กี้จะไปไหนล่ะคะ
เอาเถอะน่า รีบกลับบ้านไปก่อนเข้าใจไหม
โอเคค่ะ
ดีมาก ไปกลับบ้านไปได้แล้วแล้วเดี๋ยวขนมเนี่ยพี่เอากลับบ้านเอง
ฉันจะทำยังไงกับหัวขโมยแบบแกดีนะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะเสี่ย ที่เสี่ยบอกฉันว่าอยากได้สาวๆสวยๆอ้อๆอะค่ะ ฉันหาได้แล้วนะคะ ได้ค่ะ แล้วเจอกันนะคะเสี่ย สวัสดีค่ะ ต่อไปเนี้ยหนูก็ไม่ต้องลักขโมยของเขาอีกแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเจ๊เนี่ยจะพาหนูไปอยู่ในที่สุขสบายเอง สวัสดีค่ะเสีย ฉันเตรียมสินค้าไว้ให้เสียเรียบร้อยแล้วนะคะ แหม ถ้าของไม่ดีเนี่ย ฉันไม่กล้าเอามาขายให้เสียหรอกค่ะ ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ อดใจรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะสาวน้อย เดี๋ยวแกเนี่ยก็จะได้ขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้ว <laughs> ผิวพรรณใช้ได้เหมือนกันนะเราเนี่ย
นี่แก แกไม่ได้สลบเหรอ
คิดว่าจะหนีรอดเหรอ
ฮะ
รอดไม่รอดอ่ะเดี๋ยวแกก็รู้ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยฉันด้วยค่ะ
ขำ แกคิดว่าฉันโง่เหรอ ฮะ จะเอาแกมาเก็บไว้ในห้องที่ไม่ใช่ห้องเก็บเสียงอะ ร้องไปทำไม ฉันกำลังช่วยแกอยู่ แกจะได้รวย แกจะได้มีเงินใช้ไง จะได้ไม่ต้องไปลักเล็กขโมยน้อยให้มันเสียเวลา
แกก็เลยจับฉันมาขายพวกไอ้เสียหื่นกามใช่ไหม
ฉลาดเหมือนกันนี่เรา แบบเนี้ยเสียชอบคนฉลาดฉลาดอะ สงสัยเสียจะมาแล้ว เตรียมตัวรอได้เลยนะจ๊ะ
เฮ้ย นี่แกเป็นใครอ่ะ
ผมเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ คุณถูกจับแล้วครับ นางสาวแอน นางนกต่อค้าผู้หญิง
ฉันบอกแล้วรอดหรือไม่รอดเนี่ยเดี๋ยวก็รู้
แกตามหาฉันเจอได้ยังไงอ่ะ
ตอนนี้คนร้ายติดกลับแล้ว เหลือแค่เธอเนี่ย กลับเข้าไปเป็นเหยื่ออีกครั้ง เธอทำได้ใช่ไหมกี้
ได้ค่ะผู้กอง
อ่ะ นี่ ติดไว้ท้ายทอยของเธอ ฉันจะได้รู้พิกัด เออเดี๋ยวก่อน
ค่ะผู้กอง
ตอนนี้เธอเปิดกล่องออกมา กั้นหายใจด้วยนะ กั้นให้ได้นานที่สุดเลย
กั้นหายใจ กั้นทำไมเหรอคะ
อืม เล่นกันแบบนี้เลยเหรอ
โห อะไรจะร้ายขนาดนั้นนะคะ
ยังไงเธอก็ต้องระวังตัวด้วย
รับทราบค่ะผู้กอง
มันจบแล้วไปชดใช้ในคุกไป
<laughs> ชดใช้อะไรชดใช้ใครฮะแกรู้ไหมว่าแบ็คหลังของฉันเนี่ยเป็นใครถ้าเกิดว่าฉันไม่เจ๋งจริงเนี่ยฉันไม่อยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้หรอกเดี๋ยวเสียเนี่ยเขาก็มาช่วยฉันแล้วแกโดนเด้งแน่ไอ้ผู้กองส่วนแกเนี่ยก็เตรียมตัวเป็นเมียเสียได้เลย
ถ้าพูดถึงเสี่ยเบแล้วก็มันโดนรวบเรียบร้อยแล้ว
ไม่จริงอ่ะเมื่อกี้ฉันยังโทรคุยกับเสียอยู่เลย
ก็ฉันให้เสี่ยเบนั่นตลบหลังเธอไงเลิกพูดมากเลยละไปโรงพักส่วนเธอนะเธอกับชีต้าเนี่ยไปรอฉันที่บ้านก็แล้วกัน
ได้ค่ะผู้กอง
ไป
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไปไม่ไปเว้ย
เอ้ย
ถุงขนมหรือเปล่าคะผู้กอง
ใช่แล้วจ้ะรางวัลสำหรับคนเก่งไงจ๊ะ
เย้
นี่อ่ะกี้ส่วนเนี่ยของเธอค่าจ้างที่เธอเป็นสายให้ตำรวจ
ขอบคุณค่ะผู้กอง
คนทำงานอ่ะก็ต้องได้เงินแล้วก็เลิกซะนะไอ้นิสัยลักเล็กขโมยน้อยอ่ะแล้วต่อไปเนี้ยฉันจะมีงานให้เธอทำเรื่อยๆเอง
ฉันกับน้องอ่ะจะไม่กลับไปทำแบบนั้นแล้วล่ะค่ะ อันที่จริงเนี่ยถ้าฉันกับน้องมีเงินเนี่ยคงไม่ขโมยของกินแบบนั้นหรอกค่ะผู้กอง
อืมเฮ้ยหยุด
ใครเนี่ยปล่อยนะปล่อย
เฮ้ย ปล่อยน้องฉันนะเว้ย
ฉันเป็นตำรวจเมื่อกี้พวกเธอสองคนเนี่ยไปขโมยขนมในร้านเฮียพันมาใช่ไหม
ตำรวจเหรอเออพวกฉันขอโทษนะ จับฉันไปแทนเถอะ ปล่อยน้องฉันเถอะนะ น้องฉันยังเด็กอ่ะ
ย่องเบาเก่งขนาดนี้สนใจมาทำงานให้ฉันไหมได้ทั้งเงินแถมยังไม่เบียดเบียนใครอีกด้วย
แต่ก็ขอบคุณผู้กองมากเลยนะคะ ที่ให้โอกาสพวกเราสองคนพี่น้องอะค่ะ
โอกาสอ่ะไม่ได้มีบ่อยหรอกนะกี้แต่เมื่อได้โอกาสแล้วก็ควรรักษาดีๆเงินนั่นอ่ะคงจะพอใช้ไปอีกหลายเดือนเลยแหละแล้วเดี๋ยวถ้ามีงานเข้ามานะฉันจะหาทางติดต่อกลับมาเอง
รับทราบค่ะผู้กอง
งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวนะเจอกันคดีหน้า
กินขนมไหม เอาอันไหน
ใส่ถุงด้วยนะป้า เฮ้ย ป้า ป้าเอาไข่ใส่ก่อนแบบนี้ได้ยังไง แบบนี้ก็โดนของอื่นทับแตกหมดสิป้า เฮ้ยป้า ป้าจะเอายาสระผมใส่กับของสดแบบนี้ได้ยังไงอะแยกถุงเดี๋ยวนี้เลย โอ๊ยป้า ป้าจะเอาของแห้งใส่กับของสดได้ยังไงเนี่ย ถามจริง นี่ป้ามาทำงานวันแรกปะเนี่ย
ทั้งหมดหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
อืม
รูดไม่ได้ค่ะ
อะไรนะ รูดไม่ได้หรือว่ารูดไม่เป็น รูดใหม่เดี๋ยวนี้เลย
รูดไม่ได้จริงๆค่ะ
โอ๊ย เครื่องรูดบัตรเสียหรือเปล่าเนี่ย น่ารำคาญจริงๆเลย เอาคืนมา อืม
นี่แค่หนึ่งพันหนึ่งร้อยค่ะ ขาดอีกสี่สิบบาทค่ะ
อีกสี่สิบบาทเองอะลดไม่ได้หรือไง
ไม่ได้จริงๆค่ะ
ทำไมจะไม่ได้อะป้า แล้วใครใช้เครื่องรูดบัตรเสียเองอะงั้นป้าก็รับผิดชอบดิแค่สี่สิบบาทเอง
ก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้ไง ทำไมฟังไม่รู้เรื่องหรือยังไงก็อีกแค่เงินสี่สิบบาททำไมต้องเรื่องมากด้วย
ป้าคะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
คุณมาก็ดีแหละ คุณเป็นผู้จัดการร้านใช่ไหม คุณปล่อยให้พนักงานคุณมาอาละวาดใส่ฉันแบบนี้ได้ยังไงอะไล่ออกไปเลยนะ
เออฉันต้องขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้า
ไม่ต้องมาขอโทษเลย แค่ไล่อีป้าแก่ๆคนนี้ออกไปก็พอ ไม่งั้นนะ ฉันคอมเพลนร้านคุณแน่
ป้า ฉันขอโทษนะ
ไม่ต้องมาไล่ฉันออกหรอกฉันออกเอง
โอ๊ย พี่นัทพี่มัวทำอะไรอยู่เนี่ย แล้วบัตรเครดิตที่พี่ให้ฉันอะมันมีปัญหาอะไรทำไมฉันถึงรูดไม่ได้
บิลอย่าเพิ่งพูดอะไรได้ไหมพี่อยากอยู่เงียบๆ
พี่เป็นอะไรของพี่เนี่ย เกิดอะไรขึ้น
บริษัทพี่ล้มละลาย
ฮะอะไรนะ แล้วแบบนี้เราจะทำยังไงอะพี่
บิลพี่ไม่มีเงินให้บิลใช้สุรุ่ยสุร่ายแล้วนะที่สำคัญต่อไปเนี้ยบิลอ่ะต้องไปหางานหาเงินใช้ด้วยตัวเอง
แล้ว พี่จะให้ฉันทำอะไรอะพี่ก็รู้ว่าฉันทำงานไม่เป็น
ไม่รู้อ่ะถ้าบิลไม่ช่วยพี่หาเงินหางาน เราก็ไม่ต้องอยู่ด้วยกันแล้ว
พี่นัท
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า รับอะไรดีคะ
เอ่อ ฉันไม่ได้มาซื้อของหรอกค่ะ
อ้าว แล้วคุณมาทำอะไรคะ
ฉัน ขอมาสมัครงานที่นี่อะค่ะ
ฮะ สมัครงานที่เนี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
คุณแน่ใจเหรอคะว่าคุณจะทำไหว
ไม่แน่ใจค่ะ แต่ก็ต้องทำ
อืม ก็ได้ค่ะ ฉันเพิ่งไล่ป้าพนักงานคนเก่าออกไปเนี่ย กำลังขาดคนอยู่พอดีเลย ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้คุณสะดวกเริ่มงานเลยไหมคะ
ค่ะ หลังจากที่ฉันได้มาทำงานเป็นพนักงานขายบ้าง ฉันก็ได้เข้าใจว่าป้าคนนั้นต้องเจอกับอะไรบ้าง ทำไมคุณลูกค้าไม่ใส่ตะกร้ามาดีๆล่ะคะ
ก็ขี้เกียจอะมีอะไรหรือเปล่า รีบคิดตังค์ได้แล้วมัวชักช้าอยู่ได้พนักงานใหม่หรือเปล่าเนี่ยฮะ
ขอโทษค่ะ
เอาเร็วๆหน่อยดิ ชักช้าอยู่ได้ พนักงานใหม่วะเนี่ย
ขอโทษค่ะ
มองอะไร รีบๆคิดตังค์ได้แล้ว เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาน้ำใส่ทับกล้วยแบบนี้กล้วยมันก็เละหมดดีเปลี่ยนถุงดิวะ
ขอโทษค่ะ
เฮ้ย ทำแบบนี้บะหมี่มันก็แตกหมดดิวะ เธอนี่มันโง่จริงๆเลย ดูดิบะหมี่มันแตกหมดแล้วเนี่ยเอาออกเลย
ขอโทษค่ะ ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะ
ของเนี่ยฉันขอนะยกให้จ่ายวันหลัง
เอ้ยคุณลูกค้าคะ ไม่ได้นะคะติดไว้ก่อนไม่ได้นะคะ
โถ่ยทำไมจะไม่ได้วะ
ไม่ได้จริงๆค่ะรบกวนจ่ายด้วยนะคะคุณลูกค้า
เอ้ย
โอ้ย
เอ้ย
โอ้ย
เอ้ย โถ่ยไม่ซื้อก็ได้วะ
โอ้ยป้า ป้าจะเอาของแห้งใส่กับของสดได้ยังไงเนี่ยถามจริงนี่ป้ามาทำงานวันแรกปะเนี่ย อีกสี่สิบบาทเองอะลดไม่ได้หรือไง
ไม่ได้จริงๆค่ะ
ทำไมจะไม่ได้อะป้าแล้วใครใช้เครื่องรูดบัตรเสียเองอะงั้นป้าก็รับผิดชอบดิแค่สี่สิบบาทเอง
วันนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าวันนั้นน่ะป้ารู้สึกแย่แค่ไหน
เฮ้ย นี่ เกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ยร้านโดนโจรปล้นเหรอ
เปล่าหรอกค่ะ พอดีว่ามีลูกค้านิสัยเสียมาอาละวาดอะค่ะ
ทำงานบริการก็แบบนี้แหละ วันๆเนี่ยก็ต้องเจอกับผู้คนร้อยพ่อพันแม่บางคนก็คุ้มดีคุ้มร้าย ถ้าเกิดว่าอดทนไม่ได้เนี่ยก็ทำงานนี้ไม่ได้หรอก
ผู้จัดการคะ ฉันขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ
ว่ามาสิ
เอ่อ ผู้จัดการพอจะรู้ไหมคะว่าป้าพนักงานเก่าอ่ะแกอยู่ที่ไหน
รู้สิ ป้าแกก็อยู่บ้านเฉยๆอะถามทำไมหรอ
ฉันอยากไปหาป้าแกจ้ะ
พูดถึงป้ามาก็ดีแล้ว ฉันขอพูดอะไรหน่อยก็แล้วกันนะ เธอจำได้ไหม วันที่เธอมาเป็นลูกค้าแล้ววันที่ป้าโดนไล่ออกอะ
จำได้ค่ะ
เธอรู้ไหม ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยป้าเขาเจอเรื่องอะไรมา ป้าคะ ไหวไหมเนี่ย จริงๆวันนี้ป้าไม่ต้องทำงานก็ได้นะคะ
ไหวค่ะ
ฉันเพิ่งรู้ข่าวเรื่องลูกป้า ฉันเสียใจด้วยนะ ไม่น่าอายุสั้นเลย
ลูกป้าก็ทำบุญมาแค่นี้ ทำยังไงได้ล่ะ คนอยู่ก็ต้องสู้กันไป ถ้างั้นป้าไปทำงานก่อนนะ
ค่ะ บิว เราไม่รู้หรอกนะ ว่าคนอื่นเนี่ยเขาจะเจอความเจ็บปวดอะไรมาบ้าง แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ย พี่ก็อยากให้ทุกคนบนโลกเนี้ยใจดีกับคนอื่น เพราะว่าเราอ่ะไม่ได้ไปยืนอยู่ในจุดที่เขายืน เราก็คงไม่มีวันเข้าใจอ่ะ เอาของไปเก็บปะ ป้าคะ
ผู้จัดการ
ป้าดูสิคะว่ามีใครมาหา
นี่คุณลูกค้าคนนั้นนี่
ตอนนี้หนูไม่ใช่ลูกค้าแล้วล่ะค่ะ หนูก็เป็นแค่พนักงานเหมือนที่ป้าเคยเป็นนั่นแหละค่ะ
แล้วคุณมาหาป้าทำไม
อืม หนูเอาของมาฝากป้าค่ะ
คุณเอาของมาฝากป้าทำไม
หนูอยากมาขอโทษป้าค่ะ ที่วันนั้นหนูทำให้ป้าโดนไล่ออก หนูไม่รู้เลยค่ะว่าป้าเนี่ยผ่านเรื่องราวแย่ๆมาเยอะแค่ไหน แถมยังเจอลูกค้าที่เอาแต่ใจแบบหนูอีก หนูไม่รู้เลยว่าป้าจะรู้สึกแย่แค่ไหน จนกระทั่งหนูได้มายืนอยู่ในจุดที่ป้ายืน หนูถึงเข้าใจความรู้สึกป้าค่ะ
และมันเกิดอะไรขึ้น คุณถึงได้มาเป็นพนักงาน
มันคงเป็นคราวซวยของหนูละค่ะ แต่ว่าความลำบากเนี่ยมันทำให้หนูเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นมากขึ้นนะคะ หนูมาหาป้าวันนี้เพราะว่าหนูอยากจะขอโทษป้าจริงๆค่ะ ป้ายกโทษให้หนูได้ไหมคะ
ช่างมันเถอะ เรื่องมันเกิดขึ้นไปแล้ว ป้าก็ผิด ที่ป้าก็ใช้อารมณ์ส่วนตัวมากเกินไป ก็สมควรแล้วก็ที่จะโดนไล่ออก
ถ้าเกิดว่าป้าเนี่ยยังสนใจอยากทำงานที่ร้านฉันอยู่เนี่ย ร้านฉันยินดีต้อนรับเสมอนะจ๊ะ
จริงเหรอคะผู้จัดการ ที่ผู้จัดการยังจะให้โอกาสป้า
จริงจ้ะ
ขอบใจมากนะคะผู้จัดการ